สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ ไปได้ปลามา โอ้ยมาต้มมาแกงจักสิว่าสิต้มจักสิว่าต้มจักสิว่าแกง จักสิอีหยังมันมี ใส่หมดข่าก็ใส่แนวอยากกิน ไข่มดแดงก็มี ใส่ผักอีตูพร้อม ผักอีตูก็มาจากสวน ป้าบงกช Channel พี่น้องเพิ่นเอามาฝาก หมักพริกคือกันหมักพริกกันมาจาก สวนป้าบงกช Channel กินช้อนส้อมเด้อพี่น้องเบิ่งในเนื้อปลา แน่นๆเนื้อแน่นๆเนื้อปลาสดพี่น้อง ว้าย ทำมาคักนะ ส่วนน้ำมันร้อน กินปลาหลายๆบำรุงสมอง โอเมก้า3พี่น้อง <laughs> ยังจะเนาะ ยังสิบ่ปึก ยังเจอได้สมัยอัน พากันไลฟ์สดพี่น้อง อันมีอันนั้น ปึกหนึ่งปึกสอง เนาะคิดฮอดอยู่เด้ ตอนไลฟ์สดช่วงนั้นช่วงเฮ็ด YouTube พากันเล็งให้มันจบ เดี๋ยวนี้ต่างคนต่างผ่านแล้วรถ บ่ม่วน ก็ลงคลิปไปปกติ ธรรมดาก็เงียบๆเรียบๆบ่คือช่วงอัน ไลฟ์สดม่วนคัก คิดฮอดอยู่ผู้ใด บ่อันเฮ็ดอีกบ่ เนื้อปลาก็หวานหวาน เนื้อปลาสดพี่น้อง ไข่มดแดง คักขนาดพี่น้อง ม่วนว่าต้มอนาถาต้ม ตามใจอยาก อยู่เมืองนอก มีหยังใส่ แนวใดแซ่บใส่ไปโลดเอาตามมี ก็แซ่บหมดอยู่หันพี่น้อง นั่นปลามันสด พริกบัด <laughs> ปลาตัดบ้องตัดเครื่องหนึ่ง ตัดเครื่องตัว โอ้ยเนื้อปลาแน่นๆ เอาละเนาะพี่น้อง กินซูเบิ่งซ้ำนี่ล่ะ เพราะน้ำลายไหล <laughs> จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนเนาะพี่น้อง